สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอันบ้านนอกเด้อครับ ตอนนี้ก็อยู่อุบลคือเก่า
บ่แม่นเลยละ
Bigyai ทุกคนตอนนี้ก็ยังอยู่อุบลคือเก่าเนาะเมื่อนี้เขาพาทุกคนมาเลาะถนนคนเดินที่ใหญ่ที่สุดในอุบลก็เป็นได้ แม่นแล้วเนาะใหญ่สุดนั่นเหร
ใหญ่สุดนี่ละทุกคนเดินนี่
อย่างมาจนสุดสายตาทุกคนตอนนี้ก็ วันด้าก็มาเลือกสติกเกอร์เนาะเดี๋ยวเราจะไปเลาะซื้อแนวกินเมื่อนี้เรามีคอนเทนต์เนาะทุกคนเนาะ มีงบ1,000 บาทมันสิได้หยังแน่ห้ามกินใกล้นี่ รวมถึงลูกถึงเมียถึงหมาในงบ1,000ซื้อเครื่องซื้อของกินซื้อหยังก็ตามเนาะว่ามันสิได้หลาย1,000 บาทก็ตกอยู่ประมาณเกือบ700,000เงินกีบคัน700,000เงินกีบนี่ลงตลาดนี่ก็กินได้อยู่ประมาณ 3-4 มื้อ
3-4 มื้อ
แต่ว่าตัวนี้
ใส่มื้อเดียว
1,000 บาทเนาะ1,000 บาทนี่ใส่แป๊บเดียวก็เบิดเลยทุกคน
สี่คนเด้
แต่ว่าเฮาสิไปเลาะเบิ่งเนาะว่าสิใช้งบเบิดเท่าใดตอนนี้วันหน้าก็มาเลือกสติกเกอร์ โรนัลโดใช้ได้ยังแน่เลยวันหน้าโอ้จะมักไผกันแท้นี่โอ้ ได้โรนัลโดแมสซี่อ้าวจะมักไผกันแท้
อืม
เฮ้ยโรนัลโดจับใส่จับใส่ จะเอาโรนัลโดอีกเอา สติกเกอร์เนาะทุกคนแต่เฮามันแหละต้องสิเลาะเอาหยังเอาเบะเด้เบะ มานำ รถไฟนี่เท่อยู่เลยแต่ว่าคันสูบยาเนี่ยเพราะว่าจะซื้อไปอยู่ซิปโก้บ่แม่น
ไปแช็กมา
ไฟแก๊ส
ได้หรือยังด่า
เครื่องร้ายขนาดนี้เขาจะไปเลาะเสือกซื้อเครื่องมือซองใช่ไหม เอาเอาเอาพอแล้วได้เอานะ เอาเดี๋ยวผู้สาวผู้สาว
ได้หรือยังเนี่ยด่า
เอาบ่ผู้สาว
จะเอาเบอร์ไปนะฮะ
เอา
เอาผู้สาวเด้อติ
ใส่น้ำกันนี่จ้ะให้เราหนับไปเลือกแทน เราจึงไปเลือกเงาของไผ่ แย่งกันก็ได้เอานับของเจ้าจากอัน จากอันเลย
อาหารสาว
อัน20 บาทเราคน6 7 8 9 10 11 12 13เอาอีก2อันให้มันได้เป็น60 บาท เอาอีกอันหนึ่งได้ เราใส่งบไปแล้ว100 บาทนะทุกคน
1,000 บาทนะข้าวเดียวนะ
เหลือ900เดี๋ยวตอนนี้ใส่งบไปแล้ว ใส่งบไปแล้ว60 บาท เอาใส่ ไปตอนนี้เบิดงบไปแล้ว60 บาทยังอยู่940หยุดก่อนกันเลยนะตากล้อง ตอนนี้ก็อันนั้นก็เท่าไหร่นี่
80 บาท
80 บาท
ของกิน ปิ้งตับ
เบิ่งเด้อทุกคน80 บาทเขาเหลือ 940 80 บาท
ปิ้งไก่
เงินใบร้อยใช่ปะ อ่ะใจเอาใบร้อยให้กันนะ
ดูหาย
80 บาททุกคน เบิดไปแล้วน้อยหนึ่งวันหน้าก็ได้นี่เนาะ ไม่ตัวม่วนเลย
จะได้แค่นึงเลย
สีหักลบเอาก็ได้ได้80 บาท ไปเดี๋ยวเอาไปเลาะต่อเลยทุกคน นี่ต้าก็ได้น้ำเนาะ เอ้ยกินน้ำเว้ย
เป็นเมื่อยลิ้นหอย เมื่อย
80 บาท ไปเลือกเนาะ เดะย่างเด้อป้าผู้ม่วนขนาดทุกคนเอ้ยไปตะม่วนอยากให้อยู่ลาวมีจังซี่เนาะเป็นแบบยาวๆไปส่วนเสื้อผ้าก็แต่เสื้อผ้าอันนี้ก็แต่อันนี้เนาะ ซูชิ
จ้าซูชิ
มันน่าอยากวะ มาหยุดที่ซูชิเนาะตอนนี้ อันกินยังเจ้า
อยากยังมันหลายอย่างโหดเลย
มันหลายนะทุกคนเนาะ ผู้ส่วนผู้ก็มีเบิด เดะ ตาเขากินแล้วเอาเขากินให้ด้วย ได้แต่เนี่ยกินแบบนั้น กีตาร์นี่มักขนาดนี้ หัวใจอยู่ในปีหนึ่งเลยว่าตา ได้อยู่ในปีหนึ่งก็ได้เป็นว่าคันให้อยู่
อยู่แท้อยู่บ่ล่ะ
ถามแม่หวานมันว่าให้จะอยู่บ่
จะอยู่แท้บ่ล่ะ
อยู่แท้บ่ฝากมาเฮียนนี่เด้อเบิ่งลูกนี่เด้อซ้ำซ่าจะได้ลูกหานะ
เออ
เลี้ยงให้แน่
เรียก ให้มันดีสาม
บัดมันใหญ่ซ้ำมันเฮ็ดแบบ ตอบแทนบุญคุณจะได้ข้อยก็สิเอามาดอก
อืม
ซ้ำมันเลี้ยงพ่อแม่ได้ก็สิเอามาคืน
มาอยู่อยู่บ่ตา นั่นโอ้เงือกหัวอยากมาพร้อม บ่มีเจ้าเด้กับแม่เจ้าเด้
มา อยู่กับใครกับอยู่กับเบิดนานิตา
ข้อยจะพาเจ้า
ตอนนี้ใส่งบไปแล้ว60 60กับ80เอาเดี๋ยวไปไล่เลยเอาเนาะ
เจ้าไปอยู่กับข้อยเจ้าได้กินต้มไข่ทอดไข่เด้ บ่อยู่ซ้ำมัน
บ่เป็นตามา
บอกว่าได้กินต้มไข่ทอดไข่บ่มาอยู่เลยบัดนี้
60 80อ่านใกล้1,000 บาทเด้อ
เดี๋ยวไปยืนทวงเขาอยู่
เด็กก็ได้ปิ้งตับ
เบ๊ะเบ๊ะ
เมื่อยได้ลิ้นห้อยแล้วนะ
ลิ้นห้อยล่ะ ลิ้นห้อยละเบ๊ะ
มาบ้านจ่ายให้เอออันมาเงินนั้น
ลิ้นแหกแน่งงไงคนหลายงง
110 บาท
เหลือจักบาทล่ะ
110 บาททำอิฐหาเท่าไหร่วะ ทำอิฐ80 80กับ60แม่นว่า80อ่ะ
จักบ่ได้จื่อนำมัน
จะซื้อปิ้งตับไว้เท่าไหร่ก็80กับ 60ก็140
80
140บวกอีก 100 110
เออนั่นแหละเงิน 500ในมือนั่นเหลือส่ำนั้นตัวแบงค์ร้อย500แล้วก็ใบพันไว้
เอาเดี๋ยวไปไล่รถเนาะว่าสิเบิดเท่าไหร่เราสิไปไล่บัตรท้าย ไปทุกคน
มีแต่คนท้วงมาว่าน่ารักน่ารัก
ฮะไม่ใช่เขาก็อยากหยอกกูไปแล้วเพื่อนเมียมานำ
เออ
กินหลายแน่บ่ฮู้ว่าตัวสิกินหยังบ่ฮู้ว่าสิกินหยังเลย
หลายอย่างโพด
หลายโพดหลายโพดหลายโพ ป้ากวางค่ะกวางแน่ทุกคนกำลังเคยมา อยู่อุบลเดกี้ไปแต่ หันเหลาหันเบียร์บ้านเบาอัน เดะเมื่อยบ่เดี๋ยวมื้ออื่นป้าสิซื้อ อันนั้นให้เฮาถ่าบ่อันนี้แหละกว้างขนาดทุกคนย่างไปมีอยู่ประมาณ2 กิโลยังบันสุดเลยนี่ โคตรคักเลย คนขายเสื้อผ้ามันจะเป็นเขาจะแบ่งโซนเนาะโซนหนึ่งขายอาหารโซนหนึ่งขายเสื้อผ้าโซนหนึ่งขายของหล่อของดินอีสังลายม่วนม่วนทุกคน ย่างเบิดมือก็ได้แน่นี่นะ ด้าโอ้ทางนั้นก็ยังเลือกอยู่เนาะ ด้าก็กำลังเลือกเครื่องอยู่ ด้าไป เดะไป โซนนี่ก็เป็นโซนแบบเครื่องมือสองหรือว่าเครื่องที่ แบบมายอกมายักขนาดทุกคนเห็นว่านี่ ย่างมาจนฮอดกล้องหัวโมนอยู่นะจนสุดตอนนี้ก็สุดแล้วเนาะ ย่างมาก็ใกล้เติบมัน ยันพัดหนึ่งนี่ได้แต่แนวกินแหละมันบ่จักสิได้หยังนี่พวกเครื่องมือสองมือสองยังเต็มอยู่นี่ บักเบะก็เมื่อยแล้ว ตัวนี้ก็เลาะจนสุดตัวนี้คือสุดแหละ มันแบบบ่มีแนวจะซื้อเลย ตอนนี้ก็ตีโค้งกลับไป แต่ว่าม่วนแห้งเลยทุกคนเข้ามาเดึกแน่เลยถนนคนเดินเทศบาลอุบลราชธานี
มันเดินแล้วคนเริ่มบางแล้ว
ตอนนี้ก็มา นี่
ยิงมาดาวอ่ะ
เนี่ย ง่ายพอดี
ถุงตัวมันใส่ยังไง นี่เจ้าพอดี แม่นเจ้าใส่พอดี ใส่พอดี
ยังได้ยังตอนนี้ใส่ไปกับท่านน500ครับทุกคน โอ้เกือบมันป้าบ่มักกันเลย
เบา
มันมีแนวไปแต่เนาะเข้ามาดึกแน่นะ
พี่ขนามา
เขา
พี่ขนามา ฝ่ายพอดี
ไป เด็กตัวแรกเขาก็เตรียมกันแต่ทุกคน ไปท่านได้ยังเลย งบนี้ยัน เดี๋ยวเอากลับไปซื้อทอมกินน่าจะดีกว่า
เด้
เพลงเฮ้ย
กูซื้อจอกทอมนะ
มีแก้วนะจอกปูกับเมียบ่
เอาไปกระยากแต่ทอมกูก็เลยต้มให้บ้าวเวียกินเนาะก็เลย
จอกนะ
นิตาเป็นอย่างไรก็เลยซื้อให้นิตาหนึ่ง
งบ2,000เอ้ยงบ1,000 บาททุกคนใส่บ่เบิด ล่าสุด ว่าสิสรุปให้ทุกคนเบิ่งอยู่ ใส่เบิดไปแต่500 บาท เพราะว่าอาหารมันก็ถูกหลาย
ผู้ประกอบการค้าท่านใดที่เอาเต็นท์สีแดงออกจากกระสอบหลังเวทีไป
แน่ แน่ พี่ครับ เอาอันหนึ่ง
รบกวนนำมาคืน
มันมีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ด้วยนะครับ
โกโก้บราวนี่สตรอเบอรี่นมสด
สตรอเบอรี่นมสดครับ
นมสด สตรอเบอรี่นมสด
ครับผม
อีกครั้งนะครับ
ฮะ
ผู้ประกอบการ ท่านใดที่เอาเต็นท์สีแดงที่อยู่ในกระสอบหลังเวทีไป
มีคนหลักอะไรแบบนี้ล่าสุด
รบกวนเอามาคืนที่กองอำนวยการตอนนี้ด้วยนะครับ ผมครับ
มีคนหลักเต้นนะเนาะทุกคนเนาะเบาอัน เอาไปส่งเขาไหม
เฮียบอกเฮียกันที่ละข้าจะยิน
เนี่ยทุกคนอาหารที่ได้มาก็มีเป๊ปซี่ตำสมหลายอย่างหลายแนวเดี๋ยวนี้เบิ่งที่ผู้ ใส่งบไป500ว่าสิถ่ายทุกคนเบิ่งส่วนหลายเขาเปิดเพลงหลายโพดมันก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนนี้เขาก็จะเก็บแล้วเนาะทุกคนเนาะประมาณ ตอนนี้ประมาณเกือบ10 โมงเนาะเขาสิปิดแล้ว นิต้าก็ได้ยังแน่นิต้า
ได้ซูชิกับฮอทดอก
ซูชิใช้ซูชิ โยอยู่ในท้องเนาะ
หมดแล้ว
อยู่ในท้อง
วันหน้าได้ยังวันหน้าได้ติ๊กเกอร์ ติ๊กเกอร์
ครับ
ดอลลี่ได้หอย
ไปใส่กับหอยนะ
บออันได้ไข่ลูกเนาะ
ไข่ลูก
อันนี้ได้ตั้มสม หอยได้แต่ปิ้งตับ ปิ้งตับไปเค็มเบะ
ได้อันนี้กับอันนี้
แล้วก็วันหน้าก็ได้อันนี้เนาะดักแกได้
แล้วก็อันนี้
ดักแกได้เสียเลยละ
แต่วันหน้า
เอากันเนาะ ม่วนแล้วบรรยากาศโคตรดีเลยแหละ ตัวนั้นเขาก็จะหลิ่นโฟกซอง นะ นี่บางกี้เนี่ยเขาสั่ง มาอีกอันหนึ่งเนาะเดี๋ยวถ่ายกินก็ได้ทุกคน
เอา
อันนี้ก็เป็นการแกะเทียนมันบ่นี่
เขาสิเกหอสอดเจ๋งคุณบ่
ไม่ใช่
สอดเจ๋งคุณบ่
อันนี้ก็เป็นการแกะเทียนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าสีเริ่มสี เขาพรรษาแล้วเนาะเขาจะมีการแห่เทียนอยู่อุบลเบิ่งที่นี่เห็นบ่ อันนี้จะเป็นการแกะเทียนแห่พรรษาเนาะงานอุบลงานแห่พรรษานี่จะใหญ่สุดแหละ อยู่ใน แถบอีสานบ่
อยากตายแล้ว
มันจะเป็นแบบ เขาจะแข่งการแกะสลักเทียนเนาะเห็นบ่ทุกคน งานเริ่มวันที่7หาวันที่10เด้อครับมีโอกาสจะได้มาเนาะตอนนี้เขากำลังสิกลับเด้อทุกคน อ่ะบ๊ายบายเด้อเจอกันคลิปหน้าขอบใจที่เบิ่งคลิปนี้จนจบเด้อเด้ บ๊ายบายย่างเว้ย โอ้รถเขาจอดอยู่พูบ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อ